สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้บ่าวเอออกมาเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเป็นบ้านแดกของบ่าวเอเนาะเพราะว่า อันสิถาปีใหม่ก็ย่านบ่ทันปีใหม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าข้าวมันล่มหลายแล้วเนาะก็เลยสิมาเกี่ยวข้าวล่มออกก่อนพี่น้อง เพื่อฮอดปีใหม่มันก็สิบ่ได้หลายเติบอยู่เนาะ ร้อย โอ้คันสิถาปีใหม่พ่อกระเทินพี่น้องเอ้ยเขามันล่มมันมันพายุมาบ้านนี่ เอ้าได้สนิท ดอกคอก่อนเห็นอีหางนี่นี่ก็ดอกคอเลย เจ็บคอพี่น้องเลย อากาศมันเปลี่ยนแปลงได้ได้ เห็นแต่บ่าวมาเกี่ยวนี่เนาะ นี่ได้มองเข้ามาพ่นเขาไอ้หลอนบาง มาลองมา นี่เขายังเกี่ยววะเนี่ย เขายังเกี่ยวแบบตายเนี่ย โอ้เพื่อไงเบิดอะ ตะกี้กองง่ายเนี่ย งัวกินมาอะ เกี่ยวว่าได้แถวนี้ เนี่ยมาเบิ่งกันมาสิลมลายบ่ เขาบอกเอมันดัก งามๆแล้วก็มันสูงเนาะพี่น้องเพราะขาวๆมันสิสูง ลมพัดนั่นก็ลมนะ <coughs> ก็บ่สบายไปได้พี่น้องเลยเจ็บคอ ปาโธ่เขาเราสมงาม ช่วงนี้บ่ได้ออกงานในไอดอนหลายมื้อเติบเลยเด้คือสิได้เอาสงกรานต์หูพี่น้องเลยสิได้ออกงาน มาฮอดเข้าดมแล้วพี่น้องเลย โอ้เดี๋ยวเราเกี่ยวก่อนเลย นี่ นี่ น้ำมัดขึ้นนี่เบิดอ่ะ เออพอดีเป็นทางรถเลย ที่เราเกี่ยว ปลาโทษพี่น้อง ให้ มันก็เกินไป หลมโพดอยู่นี่ โอ้ คือปูสาดแล้วนี่ เอ้ย แห่งหน้ากบปีกายนี่พี่น้อง หลมแห้ง <laughs> อู้ มาจอบเทียงก่อน มามาจอบเทียงเฮิงตัวนี้ ป้าโตกูไปคือสาดนี่พี่น้อง ดิ เกินไป กายยังบ่ทอนี่ เดี๋ยวไปเอสิเกี่ยวนี่พี่น้อง สื่อคุณด้วยเนาะสุดคุณด้วย เพราะมันเป็นมันเป็นทางของมันด้วยเนาะมันปูไปแน่นะ ป้าให้นี่ก็ได้คือกันได้นะให้นี่ก็มีแต่เขาลมพี่น้องเลย โอ้ตายตายสิได้เกี่ยวเขาลมได้อีปี นี่เป็นห่วงอยู่นี่ บ่เอเกี่ยวมาได้เฮิงเติบพี่น้องก็ยังน้อยแต่น้อยเดียวนึง โอ้ เขามันดมเกี่ยวง่ายยากพี่น้องเลย นี่ เผื่อสิกอเธอละห่วงในเที่ยงนั่นนี่ เขาลบอีดีรอพี่น้องเลย โอเค เหงาไปคนเด้อ ที่ว่าได้อะไรเด้อเพราะว่า พายุเข้าเมื่อนะลมแห้งหลาย บางช่วงฝนตกนะ เขาบ่ได้ดม คันไปถาหอดปีใหม่แล้วก็พอดี อันนี้เบิดพี่น้อง มันสิลมได้กว่าเก่า ก็เลยเกี่ยวตัวมันดมออกก่อนเนาะเติมซ้ำได้ดีปีใหม่พี่น้อง แต่ยามันเฮ็ดอะไรเด็กหน่อยเอา จักก็ถ้าได้แปลงสับนะจักก็ โอ้นี่ยังอีกไกลเติบเลยนี่ เดี๋ยวลุ้นกันว่า เสริมสามตีกงเพชรเนี่ยสีสุดอยู่บ่เนาะ เกี่ยวเตียงเฮิงนะอะไรซ้ำนี่ เหาะนะดิพี่น้องเอ้ย เหือแตกเหือแตน ขอคมกันบันหนึ่ง โอ้ ห่อนก็ห่อนแต่เสาเรียวรอพี่น้อง เกี่ยวเขาโอ้ลืมเอาของคนเกี่ยวมานำบ่ โอ้เย็นไว้อยู่นี่ ยังมาห่มดีพี่น้อง บ่ได้มาจอบตั้งแต่มื้อว่าเอมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งพุ่นเนาะมามื้อนั้นก็ บ่ทันดมพี่น้องยังตั้งแบบงามคือยังนี่เนาะ มาพอดีพายุเข้ามื้อนั้นมื้อเดียวพี่น้องเอ้ย ลมบ่ทิบ่แดดป้าโต ลมลายกูมองลมลายกูสิได้ตัดอีกนี่ เขายืนน้อยเดียวเนอะ มื้อนี้ก็ที่เท่าไหร่ล่ะสิบสาม มื้ออื่นก็เอาพาลงแล้วพี่น้องไม่ใช่ไรซ้ำไรนี่ สิบสี่สิบสี่บานว่าเอเอาพาลง สิบสี่ สิบสี่ไอ้ร้อนแล้วส่วนกินแต่สิบสี่เนาะ สิบสี่ทีมงานหมู่กองไอ้น้องกินสิบสี่สิบห้าแล้วก็เพิ่นสิไปจักได้แหละ กินกับพวก พ่อแม่ไอ้น้องเพิ่นบ่จัก บอกกับไอ้รอนเนาะว่าสิบสี่สีดองตั้งบงกับเรา จะเสียไรยังแหละของแก้ม ไปพี่น้อง ลุยต่อลุยต่อ เห็นเขาลมแล้วก็เมื่อยดอกพี่น้องเอ้ยคิดว่าสิตัดคักๆปีนี้ เสียคักๆไปได้กับปีนั้นเนาะ มีแต่เขาลม มันต่างกันได้พี่น้อง ฝั่งลาวนี่ยังล้าสมัยอยู่เนาะเพราะว่าคือฝั่งไทยได้เขาล่มก็ บ่สวรรค์พี่น้องเพราะว่ามีรถเกี่ยวเนาะเขาล่มนั่นนี่ก็สามารถเกี่ยวได้พี่น้อง บ่มีว่าสิเกี่ยวบ่ได้ น้ำน้ำหลายก็เกี่ยวได้คือกันเพราะว่าทางฝั่งไทยเพิ่นเฮ็ดคักอีหลีพี่น้องเอ้ยเพิ่นทันสมัยกว่าทางลาวเท่าไรเท่าเนาะเพราะว่าฝั่งลาวนี่เขาล่มแนวนี้ เฮ็ดหยังบ่ได้นอกจากใช้มือพี่น้องใช้มือหรือว่าใส่เกี่ยวเนาะจักตัดก็บ่ได้ ฝั่งไทยใส่รถเกี่ยวฝั่งลาวใส่ จักรโอ้ยังห่างกันได้พี่น้องเอ้ย ทางเพิ่นทันสมัยเรียบร้อย แนวนี้กับรถเกี่ยวเฮ็ดได้นี่เห็นใน โทรศัพท์เนาะคือในเนี่ยคือแนวนี้นี่ ใส่รถเกี่ยวหมุนสองบาทก็เบิดแล้วพี่น้องปรึบปรึบปรึบไปเนาะ นี่ เพื่อฮอดเพศได้สิเดียวเด้อบ่นี่ ดมมันเป็นลมแบบมันเหมือนดมเป็นแถวไปนะมันดมไขว้กัน มันต้องเกี่ยวไว้เกี่ยวไปทางสี่แล้วไปทางสี่ แล้วก็ไปอีก ไป เดี๋ยวเราลงมือ ยาวจักบาทพี่น้อง นี่ก็สิเพศแล้วแหละเก้าโมงแล้วเนาะ ลุ้นกันว่าเฮาสิได้เอาอยู่ ว่าเฮาสิทันอยู่บ่สุดอยู่บ่หนานี่ หมอสิสุดแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาได้หลายเติบเลยนี่ ตั้งแต่พี่มา พูดไปพูด สิสุดอ่ะ อีกจักสองบาทพี่น้อง สองบาทนี่ก็ถือว่าสุดเนาะ อ้าโธ่เพื่อสิได้ซ้ำนี่ เกี่ยวเขาลบโหดทรมานพี่น้อง เกี่ยวมาแต่เฮิงพี่น้องยังคือเก่า หนาแห้งดีเนาะ สมนาของมัน มองบ่มีเขากับบ่มีนี่เป็นแนวอะไรวะมันเป็นแบบ บ่มีเบิดหมากเนาะนี่เบิดห่วงเลยนี่ เบิดมองมีก็มีจนแบบเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่บางทีมีแต่เขา นี่ มีแต่เขาสวยอยู่ ที่เป็นหมากเต็มอยู่ สะออนเขาล่ม ผู้ได้วางกับมาเกี่ยวเขาซอยบ่เอเด้อพี่น้องเอ้ย เสริมสามหอดปีใหม่แล้วเนาะหอนได้ ก็ว่าก็ได้ว่าได้ว่าปีใหม่แล้วสิมาเกี่ยวเนาะก็พอดีมันฝนตกค่ำใส่มันก็ลมพัดใส่ลมหมดพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าเอ้ยอยู่เฮือนซื่อๆก็บ้างเนาะ ก็เลยมาเกี่ยวเอาเพื่อฮอดสงกรานต์พี่น้อง ฮอดสงกรานต์มันสิบ่ได้หลายเติบพัวเนาะมันก็บางไปหลายเติบเลยพี่น้อง สุดโปว่ะแตนตอด รถเกี่ยวมาเกี่ยวเด้ ลมๆแนวนี้เห็นในแต่ในโทรศัพท์เนาะทางไทยเพิ่นเอารถเกี่ยวลบแนวนี้สบายพี่น้อง สวนสวนสวนขึ้นรถเนาะ แล้วคือพังละเฮาได้ เขาลมก็เฮ็ดหยังก็บ่ได้ตัดก็บ่ได้มีแต่ใส่มืออย่างเดียวเนาะใส่เกี่ยว <coughs> อ่ะไว้สิขอตัวกลับบ้านก่อนพี่น้องเลยนี่ก็เพลแล้วเนาะประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งนั่นแหละ เฮาสิขอตัวกลับบ้านกินข้าวกินน้ำพักผ่อนแล้วก็สิออกมา มัดเนาะ มามัดแล้วก็สิขนไปกองไว้จะกองไว้กองไว้เที่ยงพุ่นแหละ กองไว้เที่ยงพุ่นก่อนเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ฝนก็เริ่ม ตกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหมอสงกรานต์มาฝนสิตกแล้วได้ นี่ก็ยังเหมือนแน่นี่ คำมา สามสี่ โมงมาฝนเอาได้ฝนจากเริ่มมีแล้วพี่น้อง ว่าสวงกับสวงเนี่ยหมอสิฮอดหน้าฝนแล้วเด้ ฝนตกใส่สงกรานต์นี่ โอ้ไอ้รอนมาแล้วบ่ ไอ้รอนเพิ่นมาดินอยู่นี่ เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เขามาบอกว่าคืองัวเบาเอนี่เนาะ มันลุกผู้ขึ้นสองสามมือแล้วพี่น้องเขาก็ลงมาบอกเขาว่าคืองัวเบาเอนี่ ก็ได้สิคิดว่าไปเบิ่งนี่ แถวเก่าอีกแล้วพี่น้อง เนี่ยเขาลงทางได้มั้งโอ้ลงทางไหน บางงัวอีเถ่าของเบาเอเชียเนาะกับแถวเดียวกันนั่นแหละ เขาว่าคืองัวเบาเอนี่เขาว่า แต่แนวพี่น้อง เกี่ยวเข่าเขาบ่เป็นเกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่าก็จนแล่นเข้ามา เดี๋ยวสิออกไปเบิ่งเนาะว่าแม่นงัวเบาเออยู่บ่ โอ้ บ่ได้แล้วแนวนี้ อิหยังก็ที่มีแต่งัวบ่าวเอบ่าวเอบาด มาผู้เดียวเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวพอกันอยู่พุ่นพี่น้อง บางสิแม่นอยู่บ่ เพราะว่าทางมันจากยากแน่ครับมือเดียวบ่ปานใด ตอนนี้เขาก็มาฮอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวยางเลาะเบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าเขาว่าทางนั้นเขาว่า งัว <coughs> อีเฒ่าของว่าเอ้ตกหน้าผาอยู่นี้นี่ อาจสิอยู่เบื้องนั้นเพราะว่ามันออกมากินมันพี่น้องเขาเฮ็ดสวนมันเนาะแถวนี้ กินมันแล้วก็ หิวน้ำลงน้ำเส ตกน้ำเสตอนน่ะสวงน้ำบ่เอไทยเบิ่งเนาะ ใส่อุณถาโอ้เขาตันละ ตันแล้วบ่ ตันแล้วไปทางนั้นก็ได้ เขาว่ามันลุกบ่ขึ้นสองสามบัตร เขาหากันสิมาบอก โอ้ตกใจดิคันว่าเป็นหัวบ่เอกกับบ่ไหวแล้วพี่น้องเลย มีแต่แนววัดปีเนาะ นี่อยู่ ใช่ล่ะ ไอ้ดอน ไอ้ดอน บ่อยู่บ่ ใส่เดบาด คือสิกว้างแท้ๆ มาเลาะหาแบบบ่มีจุดหมาย คนบอกก็ บอกว่าละเอียดอีแม่ก็ นายร้อนก็นี่แด้นายร้อน เนื้อผุ่นบ่ เออ ไอ้ร้อน ไอ้ร้อน บ่อยู่บ่ ใช้บังวัดนะฮะ ฮึบ บ่เห็นน่ะ โอ้ เลาะหาหอบทิพย์แต่พี่น้องเอ้ย ยังบ่เห็นอยู่ จักมันอยู่บ่อนใดล่ะ จักแม่นอีหยังแต่ละมื้อแต่ละเว้นพี่น้องเอ้ย มีแต่แนว เมื่อยได้หลายบาท ก็นี้แต่ว่าหัวเหือ เออ มีมีมี ไปนอนนี่ใส่ตา อยู่ดุมนี่บ่อยู่ดุมนี่ก็บ่มี แน่ สิมื้ออะไรบัดนี้ เกี่ยวเข่าอยู่แม่โทรมาว่าเขาเห็นงัว ลุกบ่ขึ้นเอียง คืองัวบ่าวเอต้องเคาะสีแดงเอียงประมาณนี้ เอียงอันน่ะ กระดิ่วมากับ เกี่ยวเขาก็จะถิ่มเกี่ยวพี่น้องเอ้ย ตกอยู่ใส่ตกหัวอยู่แล้วบ่ อันนี้ก็จะเป็นสวนสวนมันเขาเนาะ เขามาปลูกมันอยู่นี่ นี่แหละมันออกมากินมันอยู่นี่แหละยามเขาลกเขา พันถิ่มทางถิ่ม มันหิวน้ำกินตรงนี้มัน ตกน้ำ แปลนมาแต่เด้แถวนี้ ไปเดี๋ยวเมื่อถามเข้าใหม่ เนาะหาเมื่อยละ